ความเจ็บปวดไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่มันคือครูที่สอนให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเข้มแข็งในตัวเอง แม้ว่าหัวใจจะยังสั่นคลอนก็ตาม คนเราต้องเผชิญกับความเจ็บปวดกันทั้งนั้น บางครั้งมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย แต่บางครั้งมันก็รุนแรงถึงขั้น เจ็บปวดลึกลงไปในใจ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถลุกขึ้นมาอีกครั้ง คุณอาจถามว่านี่คือจุดจบของเราไหม แต่ที่จริงนี่คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบศักยภาพภายใน ที่เราไม่เคยคิดว่ามีอยู่ ความเจ็บปวดทำให้เราเรียนรู้ที่จะหลอมรวมความแข็งแกร่งจากน้ำตา และรอยยิ้ม ตอนที่เราต้องสูญเสียหรือเผชิญกับความยากลำบาก เราพบว่าจริงๆ แล้วเราสามารถยืนหยัดและเดินต่อไปได้ แม้ในช่วงเวลาที่สั่นคลอนที่สุด ในเวลาที่เรามีบาดแผล ความเจ็บปวดจะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า มันทำให้เราเข้าใจค่าของชีวิตของเรา มันเปิดโอกาสให้เรามองโลกอีกมุมที่แตกต่าง เราจะเริ่มเห็นความสวยงามของการลุกขึ้นใหม่ การมีความหวังและความกล้าที่จะเริ่มใหม่อีกครั้ง อย่าปล่อยให้ความเจ็บปวดกลายเป็นข้ออ้างในการไม่ใช้ชีวิต แต่จงยอมรับมันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ความเจ็บปวดมันช่วยสลักเรื่องราวในชีวิตเราให้มีความหมายมากขึ้นได้เสมอ แล้วคุณล่ะ เคยผ่านความเจ็บปวดที่สอนให้คุณแข็งแกร่งขึ้นไหม แชร์ประสบการณ์ได้เลยในคอมเมนต์นะ